สวัสดีครับ หนังสือเล่มถัดมานะครับ ที่จะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นหนังสือศิลปกรรม วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะครับ ซึ่งวัดราชบพิตรเนี่ยเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 5 นะครับสำหรับเล่มนี้เนี่ยจัดทำขึ้นในวโรกาสที่วัดราชบพิตรมีอายุครบ 150 ปีนะครับ นับตั้งแต่วันสถาปนาวัดขึ้นมานะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับก็ได้รางวัลนะครับ ประเภทหนังสือสวยงามนะครับ ประจำปี 2564 นี้นะครับ จะเป็นรูปเล่มก็จะเป็นปกแข็งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เป็น รูปลายกระเบื้องนะครับ เทพนมนะครับ ถ้าเคยไปวัด ราชบพิตรเนี่ยก็คงคุ้นตากับ กระเบื้องลายเทพนมนะครับ ซึ่งมีความโดดเด่นและสวยงามมากนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นปกแข็งนะครับ พร้อมปกนอกนะครับ สวยงามมากนะครับ ครับก็จะมีเป็นกระดาษอาร์ตอย่างดีนะครับ ก็จะเป็นสารบัญนะครับ ก็นี่จะมีประวัติวัดนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ ตั้งแต่แรกสถาปนานะครับ นามและความหมายนะครับ การออกแบบ การก่อสร้างนะครับ การบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ ในรัชสมัยต่างๆนะครับ แผนผังของวัด ซุ้มประตูนะครับ แล้วก็การประดิษฐานของมหาสีมานะครับ ส่วนในบทที่2นะครับเขาก็จะกล่าวถึงนะครับ ศิลปกรรมของวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามนะครับ พระเจดีย์ต่างๆนะครับ ที่ปรากฏอยู่ในวัดนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ เชิงสถาปัตย์นะครับ ตั้งแต่ ประติมากรรมนะครับ เรื่องของพระอุโบสถ พระวิหาร พระวิหารโคดศาลาลายนะครับ พระอุโบสถนะครับ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นนะครับ ก็จะมีความละเอียดของเรื่องของวิหารต่างๆนะครับ วิหารทศเขตสังฆาวาสนะครับ ก็จะว่าด้วยเรื่องของลำดับของเจ้าอาวาสจนถึงสุสานหลวงวัดราชบพิตรนะครับ ตัวเล่มก็สวยมากเลยนะครับ จัดว่าเป็นหนังสือที่สมกับที่ได้รางวัลหนังสือสวยงามประจำปีนี้นะครับ ตัวเล่มนี้ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ จะลอง เปิดให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ภาพก็จะเป็นภาพค่อนข้างไซส์ใหญ่นะครับ ภาพสวยมากนะครับ การจัดรูปเล่มนี่ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ภาพเก่าๆเยอะครับ พระอุโบสถพระวิหารที่นี่ก็ วางได้ตามหลักจารีตประเพณีมากนะครับ นี่ก็เป็นลายกระเบื้องนะฮะ สวยมากครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีความ หนาอยู่ประมาณ100 200เกือบ300หน้านะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สอบถามมาได้นะครับหนังสือมีจำกัดนะครับ ขอบคุณครับ